เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว รายงานผลการปฏิบัติงานกรณีลูกช้างป่าพลัดหลงน้องกันยา ที่ฟาร์มช้างพัดดังนี้ ช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 16 จนถึง 16 นาฬิกาของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 น้องกันยากลับเข้าคอกอยู่กับแม่วันดีและน้องทาริน จนถึงเวลา 18 นาฬิกา 40 นาทีได้แยกออกจากคอกมาอยู่ลำพังจนถึงเวลา 8 โมงเช้าจึงได้นำน้องกันยาเข้าคอกแม่วันดี แล้วพาแม่วันดีและลูกๆไปอยู่ที่ชายป่า เพื่อจะได้อยู่กับแม่วันดีตามลำพังร่วมกับน้องทาริน เพื่อปรับความคุ้นเคยและฝึกเข้าเต้าด้วยนมชง หลังจากนั้นก็พาแม่วันดีและลูกๆกลับเข้าคอก กลางวันปรับการกินนมครั้งละ 500 ซีซี ทุก 3 ชั่วโมง น้องกันยากินนมชงกลางวัน 1 ครั้งจำนวน 500 ซีซี กลางคืนปรับการกินนมครั้งละ 1,000 ซีซี ทุก 3 ชั่วโมงโดยน้องกันยากินนมชงกลางคืน 4 ครั้ง จำนวน 3.15 ลิตร กินนมแม่วันดีทั้งหมด 34 ครั้ง เฉลี่ยครั้งละประมาณ 3 นาที เสริมแคลเซียม โปรไบโอติก เกลือแร่ วิตามินซี ไกด์วอเตอร์เช้าเย็น ปัสสาวะ 4 ครั้ง ขับถ่ายเอง 1 ครั้ง นอน 5 ครั้ง ครั้งละประมาณ 1 ชั่วโมง 50 นาที ทำแผลบริเวณโหนกแก้มซ้ายและขวา พร้อมกับทำเลเซอร์ อุณหภูมิเฉลี่ยของลูกช้างอยู่ที่ 36.2 องศาเซลเซียส อาการโดยรวมลูกช้างป่าดูร่าเริงและแข็งแรงดี และปรับตัวได้ดี รวมส่งกำลังใจให้หมอและเจ้าหน้าที่ทุกท่านในการดูแลน้องกันยากันนะคะ ขอขอบคุณรายงานและคลิปจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวด้วยค่ะ
การหมดแล้วแต่อยู่ภูวัวนู่น
เป็นหนังที่มันลอกอะ
ครับ เขาใส่คลิปตู้เมื่อวันโยมอะคลิปเอาผ้าให้เขาเสียออก ไปหน้า เดี๋ยวไปถูไปเคลียร์นี่ยุ่งเลย จะให้หมอมาใส่คนเดียว ถ้าใส่ยาขี้ผึ้งไปหน้าเมื่อวานไม่เกลือ
อะไรนะคะพี่วังเผลอไปเถียงกัน
มือไลฟ์นะคะ แต่ว่าอยากให้เห็นบรรยากาศ
มีวิธีการเดินไปที่ตะกอช้าง มันไปที่ตะกอช้าง
มันน่าจะดี
ใหญ่
ครับ ดูนะครั้ง นานๆแบบนี้ก็ถือว่านานอยู่นะครับผม ก็พอมีแจก
ซูมออกก็ได้หรอก
มันก็เชิญ
โทรศัพท์มันมีแนวซูมอยู่ ได้นับกันเลยบ่
เดี๋ยวเอาตามที่ 2 นาทีแล้ว โอ้ ก็ได้